Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Deathly Stillness เป็นเกมยิง zombies ซึ่งเป็นเกมออกใหม่นะครับ ที่ผู้พัฒนาเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวนะครับ นี่มีประวัติของเขาด้วยนะครับ สามารถไปติดตามเขาได้ โอเค และเกมนี้เนี่ยเพิ่งจะออกมาไม่กี่เดือน ผมไม่แน่ใจว่าออกมานานหรือยังนะ แต่ว่ามันมีการเคลื่อนไหวในช่วงไม่กี่เดือนนี้นะครับ ก่อนที่จะมาเล่นเนี่ยผมเคยโหลดมาแล้ว โหลดมาไว้แล้วสักประมาณเดือน2เดือนเนี่ยแหละ แล้วผมก็ยังไม่ได้เล่นใช่ไหม แต่ว่ามันก็มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเขาอัปเดตอะไรไปบ้างแล้วนะ บอกไว้ก่อนเลยนะว่า <laughs> เกมประมาณเนี้ย เกมประเภทเนี้ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ แต่ว่าถนัดหรือไม่ถนัดก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าเนาะ นี่ ตอนแรกเนี่ยที่ผมโหลดมาครั้งแรกนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เล่นเนี่ย ก็คือเขาจะมีแต่ ตัวละครชาย มีแต่ตัวละครชายนะครับ แล้วก็มีด่านให้เลือกแค่2ด่าน จะแบ่งเป็นไฮเวย์กับวิลเลจ ซึ่งไฮเวย์เนี่ยเขาจะระบุว่ามันเป็นแบบ easy ส่วนวิลเลจเนี่ยจะเป็นแบบ hard พอ ผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็เพิ่มเป็นตัวละครหญิงมานะครับ มีแบบโคตรจะเซ็กซี่ <laughs> แล้วพอเพิ่มตัวละครหญิงนะครับ จากนั้นผ่านมาประมาณน่าจะไม่กี่วันก่อนเนี่ย เขาก็เพิ่มแมปใหม่มาเป็น Chinese Alley นะครับ นี่ Chinese Alley และนอกจากเพิ่มแมปเนี่ย เขายังเปลี่ยนนะครับ การเลือก โหมด Easy กับ Hard เป็นการเลือกปืนข้างล่างนี่ ถ้า Easy ก็จะเป็นสกา ส่วนถ้าเป็น Hard นี่ก็จะเป็น AKM นะครับผม เป็นปืน AK ซึ่งมันจะแตกต่างกันอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราจะลอง เข้าไปเล่นดูนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเล่นเป็นตัวละครชายก่อนแล้วกันเนาะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เป็น Easy เลือกแมป พาร์ทแรกนี่ผมขอเล่นเป็นไฮเวย์ก่อนเนาะ ที่เขาบอกว่า Easy ตอนแรกเนี่ย ไม่รู้มันจะ Easy ขนาดไหน เดี๋ยวลองเข้าไปดู อ๋อ นี่ เหมือนกับว่าเขาจะเอาตัวเก็บเสียงออกนะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนึง ที่อัปเดตมาเมื่อวานนะครับ ก็คือเพิ่ม Space Bar ก็คือการกระโดดนะครับผม ทำไมมันไม่มาพร้อมกับเกมเนี่ย กระโดดเนี่ย <laughs> มันเพิ่งจะมาเพิ่ม โอเค ไหนทดสอบก่อน เกมแนวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ A S W D ใช่ไหมเกมก็คือพื้นฐานเกม shooting เลยนะ ภาพสวยมากอะ่ะ เห็นไหม map มันอาจจะเป็นเพราะว่า map เล็กนะครับ ก็เลยสามารถ อัดภาพสวยๆ พวกนี้เข้ามาได้ ซึ่งระบบขั้นต่ำนะครับ ที่เขาแนะนำก็คือ Core i5 นะครับ แต่เครื่องผมเนี่ย i3 ก็เล่นได้ ภาพแบบสุดยอดเลย โอเคเลยอะแสงเงา แสงสี ไปดูกันสิ เดี๋ยวนะ ดูว่า เดี๋ยวผมจะดูว่ามันแตกต่างจาก hard ยังไงนะ ตอนนี้เรามีกระสุน 200 กระสุนสำรอง 260 นัดใช่ไหมโอเค ดู ปืนสิ โอ้ย ทำไมยิงไม่โดนวะ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมากันแล้ว นี่เนี่ย <laughs> ที่เป็น easy เพราะว่า ไอ้ zombies มันไม่ค่อย alert เลยอะนะ เนี่ย ยิงเพื่อนแบบร่วงขนาดนี้มันยังไม่เดินมันยังไม่วิ่งมาเลย เราต้องยิงไปโดนมันก่อนอะมันถึงจะวิ่งมา ไอ้นี่ก็ไม่วิ่งเว้ย กระสุนผมใช้เปลืองโคตรเปลือง ตรงนี้มีใครแอบอยู่ป่าวะ เดี๋ยว ไม่มีนะ โอ้ โอ้ย double kill อ่ะ โอ้ย <laughs> มือยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เฮ้ย อย่าเพิ่งคำราม เฮ้ย มานี้ อ๋อ นี่ ที่เขาเพิ่มมาใช่ไหมนี่ก็คือกระโดด นี่ กระโดด กระโดด ดึง แต่ไม่รู้ว่ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้หรือเปล่านะ แต่เพิ่มมาก็ดีแล้วแหละ เพราะว่ามันก็เป็นอรรถรสอีกอย่างนะ เผื่อแบบกระโดดข้ามอะไรได้ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มี เนี่ย ก่อนหน้านี้มันก็เดินติดอย่างนี้เลย แต่นี่มีเพิ่มมา เฮ้ย เฮ้ย ข้างนอกมีป่ะไม่มี แล้วก็ มันวิ่งไปเล็งไปไม่ได้นะ ถ้าเล็งเราก็จะเดินอัตโนมัติ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องเก็บกระสุนเลยอะ เพราะกระสุนมีเหลือเฟือ ไหนอีกตัวอีก8ตัว8ตัว โอ้ยตายว่ะ <laughs> ยิงให้มัน alert ตัวหนึ่งน่าจะประมาณสัก 4-5 นัดนะจะตายถ้าไม่โดนหัว อ้อนี่ พอเหลือน้อยมันก็จะ mark ไว้ให้ซึ่งไอที่มัน mark เนี่ยมันบังตัวไอ้นี่หมดเลย โอเคจบแล้วใช้เวลาไปประมาณ 4-5 นาทีนี่แหละ ไหน มาลองตัว ละครหญิงบ้างดีกว่า ฟีเมล เอาเป็น น้องนี่แล้วกันเอวขาวดิชอบ <laughs> น้องเอวขาวโอเคถือสกา ไปเลย ยังเป็นแบบ easy อยู่นะครับ เหมือนเขาทำมาเพื่อแบบเอาไว้เล่น challenge กันอะใครทำได้เร็วกว่าอะไรแบบเนี้ย ส่วน map น่าจะเพิ่มมาทีหลังน่าจะ เพิ่มมาเรื่อยๆนะ ไหนเปลี่ยนมุมมองหน่อย ดูดิเอวเขาขาวจั๊วะเลยเห็นไหม <laughs> คำรามอีกแล้ว คำรามอีกแล้ว ไหนมาเดินข้างนอกมั้ง เอ้าโดนตัวไหนวะเนี่ย ไปโดนตัวหลังวะ เฮ้ย แม่นว่ะ <laughs> เอา alert ใจละ alert กันทำไม อุ้ย มีแอบ มีแอบ มีอีกป่าวะ โอเคเหลือแต่อยู่ข้างในมั้ง นี่เนี่ยโอ้เอารถเขาเลย เอ้ยเอ้ย <laughs> นัดสุดท้ายโดนหัว นี่แน่ นี่ไง นี่ อ๋อหัวเกือบทุกนัดเลย เอ้ยหัวเกือบทุกตัวไม่ใช่ทุกนัดเพราะผมใช้เปลืองมาก ไหนชั่วชั่ว <laughs> เล่นแบบไม่กลัวเปลืองกระสุน แล้ว zombies เขาจะแบบว่าอาจจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะ แต่ว่า มันจะเปลี่ยน รูปแบบอะ อาจจะเปลี่ยนการแต่งตัวหรือว่าเปลี่ยนเป็นสไตล์แบบ zombies อ้วน zombies ผู้หญิงอะไรเงี้ย จบแล้ว <laughs> ใช้เวลาไป3นาทีกว่า โอเค ต่อไปเป็นแบบ hard กันบ้างเนาะ ดูซิว่ามันจะแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ เป็นผู้ชายก่อน เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน แบบ hard Highway โอ้ หวังว่ามันจะไม่กลูกันมาแบบนี้นะ <laughs> ไม่งั้นผมสู้ไม่ไหว ผมยังไม่ได้ลอง melee attack เลยนะ เนี่ย ปุ่ม melee เนี่ย กด V มันไกลมากเลยอะ หวังว่าจะไม่ได้ใช้ แต่ part หน้าอาจจะได้ใช้ก็ได้นะ ไหน melee นี่เหรอ โอ้ โอ้ ผมว่าผมถนัดฝั่งนี้มากกว่านะ ไหน มันไม่ค่อย alert เลยด่านเนี่ย อ๋อ มันดีดอะ แรงถีบมันเยอะกว่าสกามั้งเนี่ย ใช่ไหม เอ้ย เอ้ย เสียงกระสุน เอ้ย เสียงไอ้นั่น เสียงปลอกกระสุน อ๋อ แล้วก็นี่กระสุน น่าจะให้มาครึ่งเดียวอ่ะ อาจจะ easy มันให้มา 260 ใช่ไหม อันนี้น่าจะให้มา 130 อ่ะ ครึ่งหนึ่ง แล้วเราต้องมาเก็บเอา ด่านนี้ต้องเก็บ อย่าพึ่ง โอ้ย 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 <laughs> ผมอาจจะไม่พูดเยอะเหมือนช่องอื่นนะ เพราะว่าเกมแบบนี้ผมต้องใช้สมาธิอ่ะ <laughs> เนี่ย มันต้องใช้สมาธิอ่ะในการเล็งอ่ะ อ้าว ตายแล้ว เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน นี่ มีทิ้งแบบแมกกาซีนด้วย เห็นกระสุนอย่างเท่ มันก็อาจจะ ลักษณะแบบภาพนี่เหมือนกับเกม shooting แบบดีๆเลยอะ เกม shooting แบบค่ายใหญ่ๆอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร มันติดแค่นี้ <laughs> มันเดินติดแค่นี้มันก็ไม่เดินต่อแล้วอะ เก็บ ทิ้งไป เหลือ9ตัว นี่ โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย เป้ามันบังหมดเลย ไอ้เนี่ย โลโก้อะ โลโก้มันบังหมดเลยวะ ตัวสุดท้าย นี่เนี่ย ยิงหัวเลย ไหนลองตัวผู้หญิงบ้าง โอ้ย เพิ่งจะผ่านไป 15 นาที พูดผิดผิดถูกถูกนะ ผ่านไป 15 นาที ไหน น้องเอวขาวคนเดิม ไป นี่ ผมพลัง Unreal Engine มา เฮ้ย จบ เดิน โอ้โห เดินอย่างเอื่อยอ่ะ แต่ก็มีเสียงเดิน <laughs> ที่จริงเดินไม่น่าจะมีเสียงนะ ไม่น่ามีเสียงก้าวเลย เนี่ย ให้มันวิ่งเข้ามา เอ้า จะยิงตัวนี้ไปโดนตัวหลัง เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหน เฮ้ย มันไม่โดนวะ ไปโดนตัวหลังแทน เฮ้ย ดับเบิลคิวอ่ะ เอา ลืมเปลี่ยนกระสุน มา เข้ามา เข้ามา <laughs> นี่มีอีกปะ สาดเลยไม่ต้องกลัวแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหัวหรือเปล่า อ๋อโอ้ย เหลือ 90 นัดเหลือๆว่ะ อ๋อ อีก 10 ตัว ไปไป go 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 ไม่ต้องคำราม ยิงตูดไหม <laughs> อ้าวไม่โดน อ้าวก้มทำไมแล้ว เหลือ 3 ตัว เฮ้ย เนี่ยมันมองไม่เห็นอะ ถ้าเห็นหัวเราก็เล็งหัวได้ถูกไหม ไม่ต้องเก็บกระสุนเลยวะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าด่านนี้มันง่ายนะครับ เพราะว่าการเดินทางของเราเป็นเส้นตรง แล้วก็ zombies เนี่ยมันไม่ค่อย alert เท่าไหร่ เราสามารถเก็บได้หมดนะเนาะ ก็เลยง่าย โอเคก็จบกันไปสำหรับ part นี้นะครับ ที่ผมมาลองเล่นดูนะ มันก็สนุกดีภาพก็สวยด้วย ใครอยากจะลองนะครับ สามารถไปโหลดเล่นได้ฟรีนะครับใน Steam สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ